ว่า จะจัดปาร์ตี้แล้วก็ประกาศให้ทุกคนทราบว่าจะยุติบทบาทแล้วก็ที่เหลือมึงไปทำกันเองก็แล้วกัน <laughs> แต่มันก็มีจุดผันผวนอีกอะไรเงี้ยจุดผกผันอีกว่ามันมี
ค่ะ
พิชิตมีเพื่อนสนิทเป็นชาวเยอรมัน2คนก็คือกาบี้กับอาเล็กซ์อย่างเงี้ยพอเขารู้ว่าพิชิตจะยุติไอเดียในการทำเบียร์ทั้งหมดเขาก็คงเสียดายหรือเขาก็คงอยากให้พิชิตได้ไปต่อเขาก็เลย ส่งข้อความมาบอกว่าเฮ้ย ชิต อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดเดี๋ยว I เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยว I จะส่งตั๋วเครื่องบินมาให้อยู่นะแล้วมาอยู่กับฉัน1 week เลยนะและ I เนี่ยจะพาดูไปจะพาอยู่จะ ไปดูว่าไอเบียร์ในประเทศเยอรมันเนี่ย เขาทำกันยังไงวิถีชีวิตของเบียร์กับชุมชนเบียร์กับสังคมเบียร์กับประเทศเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เขาพูดเอาไว้แล้วเขา ก็ทำมันจริงด้วยเขาส่งตั๋วเครื่องบินมาให้แล้วก็เขียนจดหมายรับรองทั้งหมดว่า พิชิตเป็น แขก VIP เขาอะไรเงี้ย ก็ พิชิตก็ไปอยู่เยอรมัน1สัปดาห์นะครับ
ค่ะ
พอกลับมาอีกทีเสร็จปั๊บเนี่ย พอกลับมาอีกทีพิชิตก็เปลี่ยนความคิด ก็ เป็น chapter 2ของชิตเบียร์ไปเลยก็คือ ตอนแรกก็แค่ว่า
ค่ะ
ต้มเบียร์แก้สนุกสนุกต้มเบียร์แก้เหงา แต่รู้สึกเกิดความ ฮึกเหิม ว่าเบียร์แม่งร้ายกาจ อยากจะต้มเบียร์เปลี่ยนประเทศเลยเพราะฉะนั้นก็พิชิตก็เปลี่ยน message เป็นต้มเบียร์เปลี่ยนประเทศเพราะว่าพิชิตเห็นความร้ายกาจของมันก็ความร้ายกาจของมันก็คือเฮ้ยจริงๆแล้วการต้มเบียร์เนี่ย มันรู้สึกว่าเฮ้ยอำนาจมันอยู่ในมือเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ feeling เนี่ย feeling ที่พึ่งพาตัวเองด้านความเมามัน ตราตรึงอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็เห็นว่า ประเทศเราที่มันยังจมปลักอยู่แบบเนี้ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นมาจาก mindset ของพวกเราเองต่างหากล่ะที่เราคิดว่าถ้าเรามีปัญหาอะไร
ค่ะ
หมู่บ้านเรามีปัญหาอะไรจังหวัดเรามีปัญหาอะไรสังคมมีปัญหาอะไรแล้วก็คาดหวังว่ารัฐบาลต้องมาช่วยสิวะอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างต้องพึ่งไปที่รัฐบาลหรือต้องพึ่งไปที่
ค่ะ
รัฐมนตรีพึ่งไปที่ พุ่งไปที่นายกหมดคือต้องมีใครสักคนที่เป็นอัศวินขี่ม้าขาวต้องมาช่วยเราสิวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ คุ้นชินคุ้นเคยมี mindset แบบนี้ ซึ่งจริงๆมันเป็นการ outsource ความรับผิดชอบต่อตัวเอง มันเป็นการ outsource การพึ่งพาตัวเอง ซึ่งมันไม่ได้เป็นไปตาม แม้แต่หลักพุทธะก็บอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอะไรเงี้ย ทุกคนต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้อะไรเงี้ย แต่ว่า mindset เรามันอ่อนแอมาก นั่นหมายความว่าทีนี้ปัญหาของเวลาเรา outsource ความรับผิดชอบของเราไปอยู่ที่มือของผู้อื่นน่ะ
ค่ะ
มันเป็นการลดอำนาจตัวเอง มันเป็นการทำลายอำนาจตัวเอง อำนาจมันไปกระจุกตัวอยู่ตรงกลาง สังคมมันก็เป็นอยู่แบบนี้ แล้วก็ มันไม่ไปไหนสักทีฉะนั้นพิชิตค้นพบแล้วพิชิตเข้าใจแล้ว เบียร์แม่งร้ายกาจอะไรเงี้ยจึงพิชิตอยากจะบอกว่าจงเอาอำนาจนั้นกลับคืนมาอำนาจอยู่ในมือเราตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยแต่จะให้พิชิตนั่งเทศนั่งพูดธรรมะ คนก็คงไม่เข้าใจอุดมการณ์นี้ แล้วพิชิตว่าเชียเบียร์นี่แหละ เบียร์นี่แหละ เบียร์นี่แหละเป็นเครื่องมือทำให้อยู่ตระหนักทำให้รู้
เอาล่ะ
realize the power is in your hand อะไรอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าพิชิตได้มี hidden message อยู่ในการทำเบียร์ครั้งนี้ เพราะฉะนั้นพิชิตบอกว่าต้มเบียร์เปลี่ยนประเทศ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนไทยสามารถพึ่งพาตัวเองด้านความเมาได้ประเทศนี้แม่งเปลี่ยน แต่ความหมายมันไม่ใช่หมายความว่าทุกคนทำเบียร์ได้ทุกคนไปทำธุรกิจเบียร์มันไม่ใช่คือพิชิตต้องการให้ทุกคนเกิดคำถามที่สองคำถามที่สามว่าถ้าเราพึ่งพาตัวเองด้านความเมาได้แล้วเนี่ย what else what else ยังมีอะไรอีกบ้างที่เราจะพึ่งพาตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งพิชิตว่าตรงนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ motivate พิชิตจริงๆ เพราะพิชิตต้องการให้คนตระหนักว่า
อืม
what else เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีคนตระหนักว่า what else เมื่อไหร่ที่มีจำนวนคนตระหนัก
ค่ะ
คำว่า what else มากๆเนี่ยพิชิตเชื่อว่าวันนั้นคือวันที่ประเทศไทยจะเปลี่ยน วันนั้นก็คือวันที่เราจะมาคุยกันเรื่องการปฏิวัติประเทศนี้ก็คือปฏิวัติทางความคิด